ใครจะอยากเลือกอยู่กับคนที่เกลียดเราและเราเกลียดล่ะ โลกใบนี้มันมีคนตั้งเยอะตั้งแยะหลายสิบล้านคนน่ะจำเป็นสิของแบบนี้ถ้าอยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีคุณค่าเลยทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์ แล้วเราก็จะหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ หรือความหมายของการเกิดมาไม่ได้หรอก
อาจารย์คะทำไมคนเราต้องมองเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยล่ะคะ
การเห็นคุณค่าในตัวเองมันสำคัญไหมอะเวลาที่เราเกิดมาคือเรามีชีวิตอยู่อะคนจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เราต้องรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีค่านะ ถูกไหมและการที่เราทำวันในแต่ละวันของเราอะให้มันมีคุณค่า มันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง รักตัวเอง แล้วเชื่อเถอะว่าเวลาที่เราทำสิ่งที่ดีและมีคุณค่านะ เราจะอยากทำมากขึ้นมากขึ้น
แล้วต้องทำยังไงบ้างอะคะ
อย่างแรกเลย เราต้องเข้าใจการชื่นชมตัวเอง เพราะว่าเวลาที่เรารู้จักชื่นชมตัวเองอะเราจะรู้สึกได้ว่าเออจริงๆแล้วเรามีข้อดีเยอะนะ และข้อดีของเราอะในแต่ละวันแต่ละวันที่เราชื่นชมตัวเอง มันทำให้เราอิ่มเอมใจและมีความสุข เขาก็จะอยากให้กับคนอื่นได้มาก เขาก็จะเห็นคุณค่าในตัวเอง แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีค่า
ทำไมเราต้องให้คนอื่นด้วยอะคะ
ก็เพราะว่าการให้อ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าการได้รับอะสิ หลายๆคนรู้สึกว่า เอ้ย เวลาที่เรารับอ่ะมันเป็นความรู้สึกที่ดีนะ แต่เชื่อไหมการที่เราได้ให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะ โดยจิตวิทยาแล้วนะ ยิ่งเราให้คนได้มากเท่าไหร่อ่ะ เรายิ่งรักตัวเองได้มากเท่านั้น เพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวเรามีค่า ตัวเราสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ และเราสามารถให้กับคนอื่นได้ไง แล้วเวลาที่เราให้อ่ะ เราจะรู้สึกว่าเราเป็นที่รัก และเราก็อยู่ท่ามกลางคนที่เรารักและรักเรา แล้วสิ่งนี้แหละมันทำให้ใจอ่ะมีความสุข
การเลือกอยู่กับคนที่เรารักมันดีจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ใครจะอยากเลือกอยู่กับคนที่เกลียดเราและเราเกลียดล่ะ แน่นอน โลกใบนี้มันมีคนตั้งเยอะตั้งแยะหลายสิบล้านคนน่ะทำไมเราถึงจะไปอยู่กับคนที่เกลียดเรา เพื่อที่จะพิสูจอะไรเหรอ ถ้าวันนี้เราเลือกได้อะเราอยู่ท่ามกลางคนที่รักเรา และเรารักไม่ดีกว่าเหรอ เพราะเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางความรัก มันทำให้เราดึงความสามารถของตัวเองออกมาได้เยอะ มันทำให้เรามีกำลังใจ แล้วมันทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ มันทำให้เราอยากไปต่ออะและมันทำให้เราอยากประสบความสำเร็จ มันทำให้เราอยากให้ไง ถ้าเราอยู่ท่ามกลางคนที่เกลียดเราและเราเกลียดอะเราก็ทำอะไรไม่ได้หรอก จะทำยังไงอะเขาก็เกลียดเราอยู่ดี ใครจะอยากอยู่ตรงนั้น
สุดท้ายแล้วมันจำเป็นจริงๆแล้วใช่ไหมคะที่เราต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง
ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในตัวเองอะเราก็ไม่มีความหมายในการดำรงชีวิตอยู่นะ ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่อะเราก็ต้องรู้ว่าตัวเรามีค่า และเราก็ต้องรู้ว่าเราเนี่ยมีคุณค่าที่สามารถให้คนอื่นได้ จำเป็นสิของแบบเนี้ยถ้าอยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีคุณค่าเลย ทำอะไรก็ไม่มีประโยชน์ หายใจทิ้งไปวันๆ แล้วเราก็จะหาความหมายของการมีชีวิตอยู่ หรือความหมายของการเกิดมา ไม่ได้หรอก วันนี้สร้างคุณค่าให้กับคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็จะเห็นคุณค่าในตัวเองมากเท่านั้น หลายๆคนที่มองหาความสุข หรืออยากจะสร้างความสุข และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สร้างคุณค่าในวันนี้ อย่าลืมช่วยแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ชอบช่วยไลค์ ใช่ช่วยแชร์ และแท็กเพื่อนเข้ามาด้วย
ติดตามเรื่องราวดีๆที่หาไม่ได้จากที่ไหน ต้องพอดแคสต์ ApailuckTan เท่านั้น ฟังต่อได้ที่ SoundCloud Spotify และ Podbean ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ อภัยลักษณ์